ตลาดประชานิเวศครับที่กันสาดชั้น 3 มันถล่มลงมาแล้วก็ทับรถของประชาชนที่จอดอยู่แถวนั้นรับความเสียหาย
ครับ
วันนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านวิศวกรรมก็เข้าไปตรวจสอบโครงสร้างของอาคารนะครับซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบริเวณตลาดประชานิเวศ 1 เป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นครับ โดยรถที่เสียหายนะฮะตอนนี้ก็มีคน มาดูแลเรื่องของค่าเสียหายแล้วบางส่วนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่
ครับ
7 กันยายนที่ผ่านมา โดยคุณสิริวัฒน์ชัยชนะเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็บอกว่าเบื้องต้นอาคารมีปัญหาเนื่องจากการดูแลและการออกแบบกันสาดที่มันอาจจะเก่าเกินไปเป็นรูปแบบของการอุ้มน้ำคือเวลาฝนตกลงมาตัวกันสาดตัวนี้มันจะอุ้มเก็บน้ำเอาไว้แล้วนานๆเข้าน้ำมันก็ซึมเข้าไปฮะ
ครับ ฮะ
ซึมเข้าไปในตัวของกันสาดมันทำให้เหล็กเกิดสนิมไม่สามารถรับน้ำหนักไหวคอนกรีตก็เสื่อมฮะสุดท้ายถล่มลงมาแล้วไปดูโครงสร้างปรากฏว่าบริเวณห้องโถงชั้น
อืม
3 มันไม่มีเสาคานรับน้ำหนักก็เลยทำให้ถล่มง่ายกว่าปกติแล้วดูจากโครงสร้างอาคารก็เป็นโครงสร้างที่อาจจะออกแบบมาในเวลาที่นานแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือว่าอาจจะไม่ดูครบถ้วนเพียงพอก็เลยเกิดเหตุที่เกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ ก็พบสิ่งผิดปกติหลายจุดด้วยกันมีชี้แจงจากทางกรุงเทพมหานครด้วยครับผู้อำนวยการสำนักงานตลาดของกรุงเทพคุณชัยณัฐเจติยานุวัฒน์บอกว่าเบื้องต้นก่อนหน้านี้สำนักงานตลาดของกรุงเทพยกเลิกสัญญาเช่าไปตั้งแต่ปี 2557 ไปแล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเรียกประชุมผู้เช่าเพื่อจะชี้แจงให้ย้ายออกจากอาคารชั่วคราวเพราะว่าจะก่อสร้างใหม่โครงสร้างเดิมมันมีปัญหาก็แจ้งกับคนที่อยู่แล้วแต่ว่าจะให้สิทธิ์ผู้เช่าเดิมพักอาศัยต่อกลายเป็นยังอยู่ในกระบวนการกันอยู่ยังไม่จบแต่ก็ถล่มออกมาซะก่อนนะครับหลังจากนี้ก็ต้องไปหาบริษัทเอกชนมารื้อถอนโดยเร็วที่สุดจะต้องรื้อถอนอาคารทั้งสิ้น 177 ห้องส่วนการเยียวยาตอนนี้ประสานงานไปที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อที่จะช่วยเหลือเงินค่าเช่าที่พักชั่วคราวให้ครอบครัวละ 3,000 บาทแล้วก็ประสานไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียนประชานิเวศที่อยู่ใกล้ๆให้เปิดที่พักชั่วคราวสำหรับคนที่เดือดร้อนเพราะว่าหลายบ้านเขาก็อยู่อาศัยต่อไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องไปหาที่อยู่ชั่วคราวให้เขาอยู่
ครับ อันนี้อยู่กันมานานพอสมควรนะฮะเป็น10 ปีแล้วก็มันเกิดอาคารเนี่ยมันโครงสร้างมันเก่าแล้วรับน้ำหนักไม่ไหว
ครับ ครับ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะมีการทำสัญญายังไงกับผู้เช่าที่มันยังมีสัญญาค้างอยู่